สวัสดีครับ วันนี้พบกับลุงป๊อกพาเลาะกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้ลุงป๊อกอยู่ที่อำเภอพระพุทธบาทนะครับ จังหวัดสระบุรีนะครับผม วันนี้ลุงป๊อกจะพาท่านผู้ชม มาเที่ยวชมเขานะครับ <laughs> มีหลายเขาเลยนะครับ ลองติดตามชมกันเลยนะครับผม อันนี้เขาเมืองไทยนะครับ ไม่ใช่เขาเลียงซานที่ไหนนะครับ เขามีหินงอกหินย้อยสวยงามเลยนะครับผม นี่ครับ เห็นไหมครับ รอยขุดนะครับ ไม่ใช่ขุดสิครับ <laughs> ภาษาบ้านคอยเอิ้นก้นนั่นแหละครับ ก็อาจจะโดนสัมปทานไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แถวนี้ อีกหน่อยจะมีเหลือให้เราดูไหมเนาะเขาเนี้ย ต้องดูไว้นะครับ แนมไว้นะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวมันจะหายไปครับ เผื่อวันหน้าวันหลังเราอาจจะไม่ได้เห็นนะครับ เดี๋ยวลูกหลานเราจะไม่รู้ว่า เอ๊ะ ภูเขามันเป็นยังไงนะ <laughs> เคยเห็นแต่ในรูปพะนะ เบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ย คนน่ะห้อยมันขุดไปโอ้มองดูไกลๆก็สวยงามเลยนะครับ เขาก็คือเขานะครับ จะเป็นทะเลก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ มาชมด้านนี้กันเลยนะครับผม อันนี้จะเป็นหินงอกนะครับ <laughs> อันนี้คล้ายๆเขาหัวโล้นนั่นแหละ เห็นเขาแบบนี้นึกถึงหนังจีนเลยนะครับท่านผู้ชม โอ้อาวุธ อาวุธหนักจะอยู่บนยอดเขานะครับ ถ้าใครสามารถขึ้นได้นะ โอ้เก่งฮะ เป็นระดับปรมาจารย์เลยล่ะ ขึ้นไปอยู่บนนั้น ถ้าเป็นหนังไทยก็โน้นล่ะครับ ขวานฟ้าหน้าดำนั่นแหละ จำได้ไหมครับ ขวานฟ้าหน้าดำ ท่านโยคีนี้จะกระโดดจากเขานี้ไปเขาโน้น กิ้งกิ้งกิ้ง เอ๊ะ หรือว่าเหรียญมรดกจำไม่ได้ครับ เกิดไม่ทัน พะนะ <laughs> ไม่รู้ โอ้ย มีหอดหูหนูบาดเนี่ย พี่น้องเอ้ย สวยงามไหมครับ ไม่รู้จะถ่ายอะไรนะครับ ก็ถ่ายภูเขานี่แหละครับ เพราะบางท่านอาจจะยังไม่เคยเห็นภูเขาใช่ไหมครับ มีไหมเนาะคนที่ไม่เคยเห็นภูเขา อย่างผมก็เพิ่งเคยเห็นนะครับ แต่ก่อนก็ไม่รู้จักหรอกว่าภูเขาเป็นยังไง เติบโตมาก็เห็นแต่ในรูป ไปวาดโน่นวาดรูปส่งครูก็คือจะเป็นรูปภูเขา จะมีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางด้วยนะ <laughs> แล้วก็จะมีน้ำตกไหลลงมา แล้วก็เป็นทุ่งนาด้านข้างนะครับ โอ้ย จินตนาการตอนเป็นเด็กน้อย ทั้งๆที่ก็บ่เคยเห็นภูเขาคือกัน แต่ว่าวาดรูปได้นะครับ เก่งมากสมัยก่อนนะครับ มีภูเขาแล้วก็มีพระอาทิตย์อยู่ตรงกลางพะนะ แล้วก็มีน้ำตกไหลลงมา เป็นทุ่งนาริมทางสองข้างนะครับ โอ้ย ข้อยก็นึกถึงแต่ตอนเป็นเด็กน้อยเนาะ แล้วคุณครูก็ให้คะแนนเต็มสิบนะครับ วาดรูปได้สวยงามมาก ที่ไหนได้ ไปดูตามเขา พยโสบ้านข่อยบ่มีภูเขานะครับ พี่น้องเอ้ย เป็นบางอำเภอนะครับ แต่อำเภอเมียงของลุงป๊อกเนี่ย จะไม่มีภูเขานะครับ เพราะลุงป๊อกเป็นคนในเมียงนะครับ ครับสำหรับวันนี้ลุงป๊อกก็ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ สวัสดีครับปุ้นปูน